โควิด สิบเก้า ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด แค่เราไขกุญแจชีวิตด้วยหลักธรรมอริยสัจสี่ มนุษย์ทุกคนบนโลกใบนี้มีการเกิดแก่เจ็บตาย ถือเป็นเรื่องธรรมดา การตั้งอยู่บนความไม่แน่นอน นั่นคือสัจธรรมของชีวิต ดังที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ใดๆในโลกล้วนอนิจจัง เช่นเดียวกับโรคระบาดที่เกิดขึ้นแล้วย่อมมีวันดับไป เราจึงควรมาช่วยกันใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา นั่นคืออริยสัจสี่ ทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค ให้ผ่านพ้นวิกฤตการณ์ในครั้งนี้ ในช่วงวิกฤตการณ์โควิด สิบเก้า เชื่อว่าหลายๆคนมีความเครียด ความกังวลในการใช้ชีวิต เพราะกลัวว่าจะติดโรคร้าย นี่แหละคือความทุกข์ สมุทัย สาเหตุของความเครียด ความกังวล ก็มาจากการที่เราไม่มีสติ ใช้ชีวิตประมาท ไม่ล้างมือ ไม่เว้นระยะห่าง ไม่สวมหน้ากากอนามัย และไม่ดูแลตนเอง แล้วอะไรคือเป้าหมาย หรือที่เรียกว่านิโรธ ที่เราจะผ่านพ้นวิกฤตการณ์โควิด สิบเก้า ไปด้วยกัน คือการที่เราลด ละ เลิก พฤติกรรมเสี่ยง เพื่อลดการติดเชื้อ หรือการแพร่ระบาดในครั้งนี้ โดยการเริ่มต้นใส่ใจตนเอง หมั่นล้างมือ สวมหน้ากากอนามัย อยู่ห่างกันไว้ ใส่ใจสุขภาพ แค่นี้ก็เป็นแนวทางปฏิบัติ หรือที่เรียกว่ามรรค ให้เรารอดพ้นจากโรคร้ายได้อย่างปลอดภัย อยากให้ทุกคนช่วยกันสร้างบุญ สั่งสมบารมี เพื่อลดล้างภัยยิ่งใหญ่ที่เกิดจากความประมาทของฝีมือมนุษย์ ให้มวลมนุษยชาติรอดพ้นจากวิกฤตการณ์ในครั้งนี้ อริยสัจสี่จึงเป็นกุญแจดอกสำคัญทางหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาที่จะช่วยไขชีวิตให้ทุกคนรอดพ้นจากโควิด สิบเก้า โควิด สิบเก้า ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด แค่เรามีหลักธรรมนำชีวิตก็จะผ่านพ้นวิกฤตไปได้